สวัสดีครับผมเซลบีบรายสยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาลำลูกกาวันนี้เราจะพามาชมเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รุ่น V ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทมาพร้อมชุดแต่ง Maximus พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น V ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับมาเริ่มจากจุดแรกกันเลยครับมาดูไฟหน้าครับแบบ แอล อี ดี นะครับตรงนี้นะครับสวยๆแบบนี้เป็นเลยนะครับแถมยังไม่พอครับกระจังหน้าแบบ V-Motion นะครับก็มีรูระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีแล้วแถมยังไม่พอใต้ตานิสสันนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเรดาร์เซนเซอร์ครับมาพร้อมเทคโนโลยี เตือนก่อนชนและเทคโนโลยีเบรกฉุกเฉินนะครับชุดสเกิร์ตด้านหน้าของเราวัสดุอุปกรณ์อย่างดีเป็นชุดแต่งของ Maximus เป็นแดงตัดดำสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือบ่งบอกถึง Maximus ตัวกันแมลงนะครับ ใส่มาให้หมดนะครับสำหรับชุดแต่ง Maximus รุ่นนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบไฟฟ้า หนึ่งร้อย แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรนะครับประหยัดน้ำมันทนทานแถมเป็นเทอร์โบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ warranty เครื่องยนต์นะครับสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับเรารับประกันให้นะครับและเรามาชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ล้อแม็กปัดเงานะครับจริงๆแม็กสวยลายสวยมาจากตัวรถอยู่แล้วนะครับ Nissan Almera ของเราตัวนี้ก็จะมาพร้อมยาง Bridgestone เลยนะครับ ก็ เป็นล้ออันรอยสิบห้านิ้ว ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ นุ่มนวลแถมประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายของเราด้วยนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อสติกเกอร์ครับสวยๆจาก Maximus เลยตรงเราจะติดขอบข้างประตูทำให้ดู โฉบเฉี่ยวดีไซน์สวยงามนะครับและยังไม่พอด้านข้างของเรานะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวตรงนี้ครับและใต้กระจกครับก็จะมีกล้อง Safety Shield สามร้อยหกสิบ องศาอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวพามาชมรอบรถกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับความจุน้ำมันครับการจุน้ำมันของเราจุได้ถึง สามสิบห้า ลิตรเลยทีเดียวและเรามาชมด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังของเราครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับที่เป็นชุดแต่งของ Maximus เป็นสีดำตัดกับสีขาวซึ่งทำให้ดูสวยงามมากๆเลยนะครับไฟท้ายครับแบบบูมแรงนะครับเวลา ตอนยามค่ำคืนครับเหยียบเบรกมาครับไฟส่องสว่างครับปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับแถมยังไม่พอครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น V ก็จะเป็นสัญลักษณ์รุ่น V เลยนะครับแค่รุ่น V ก็คุ้มค่าเกินราคาแล้วครับด้านหลังของสเกิร์ตของ Maximus ครับจะเป็นท่อทั้งหมดจะมีถึงสี่ท่อเลยนะครับมาพร้อม ชุดแต่งตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นสีขาวตัดดำครับทำให้ดูสวยงามมากๆเลยสำหรับ Nissan Almera รุ่น V คันนี้นะครับคุ้มค่าเกินราคาด้วยราคาเพียง หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มารับชมภายในกันต่อเลยนะครับพวงมาลัยของเราเป็น D-Shape Multi Function นะครับตัวนี้ก็สามารถรับสายวางสายบลูทูธได้แล้วก็มีปุ่ม control หน้าจอ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วให้ด้วยนะครับจอแสดงผลของเราและยังไม่พอครับมาดูหน้าจอ แปด นิ้ว Nissan Connect ของเราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับแอร์ก็สามารถปรับให้เป็น Auto ได้นะครับแถมยังไม่พอครับข้างคันเกียร์ก็จะมี Push Start เลยนะครับจะเป็นจุดเดียวกับตำแหน่งที่ Start จี ที อาร์ เลยนะครับ เบาะครับปกติจะเป็นเบาะผ้า Zero Gravity นะฮะแต่ตัวนี้ครับลูกค้าอยากได้เป็นสีแดงนะครับก็แต่งให้ตามใจลูกค้าเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากได้เบาะหนังหรือชุดแต่งต่างๆทักเข้ามากันได้ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจ Nissan Almera รุ่น V ของเรานะครับติดต่อเบอร์โทรน้องบีได้ที่ ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง เก้า นะครับหรือเพจ Nissan โปรแรง by น้องบีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ